ยา
โอ้ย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 เห็นโอ้ย
ไกลไปว่ะเมียนึงนะ
เอาไปเก็บก่อน
เดี๋ยวนะโทษทีโทษที
ไปเล่นป้อม
ชุบชุบก่อนชุบก่อนได้นะ
ชุบก่อนชุบก่อน
อยู่ฝั่งนี้เลย
ชุบก่อนชุบก่อน
ครับ
ไอ้บอทเวน
ขอบคุณครับ
บนพี่อยู่ข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั้ง
ไม่เขาให้ยัดพี่แล้ว
Chip terminal is almost ready.
มาดิออกมาออกมา เอาของกันเอาของกันเลย
เมื่อกี้มีคนใช่ไหมพี่ที่พี่ยิง
ระเบิดคุณหมี
ใน
Watch out. K nine unit incoming.
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่นี่อยู่ข้างหลังนี่
Is collapsing. Exploration begins.
ไหนพี่
นู่นอยู่ตรงนี้
เจ็ดร้อยสามสิบร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ น่าจะชุบ พี พี เอ็กซ์ หรือเปล่า ไวเหลือเกิน
หมดไหม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
<laughs>
ตรงไหนก็ได้นะผมว่า
อะไรผมมาใกล้ถึงแล้ว
คนแหลกและใจโล่ง
รถมีรถพี่มีรถพี่มอส
ยิง อ๋อนึกว่ายิงพี่
เขาขี่รถขี่เนี่ย
เฮ้ยนี่นี่นะมอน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 วิ่งขับรถสี่รถ สี่
ไปเลยพี่ตามเลย
Been delivered.
รอผมหน่อยช่วย
ขี่มานี่
แต่ก็
เขาไม่ขี่ไปเว้ยเขาไม่ขี่ไป
ลงแล้ว
จอดมาจอดผู้เขา มารับมาละ
ถูกขับปะเนี่ย
อ้าวนี่บอท
ขับนี่หว่า หายแล้วบอลขับรถอ่ะ
บอดขี่สไนเหรอพี่มอสเออโค้ดโค้ดใครวะโค้ดมอสอีพี่บ่าว
ไม่ยากนะผมว่า โอ้ขี่แล้ว
เอ๊ะผมอยู่กับพี่ตีนี่
จ้ะ
อ๋อ
<laughs> คนละที่
ผมงงนึกว่าพี่ นึกว่าพี่ก๊อฟเป็นพี่มอสแล้วเนี่ยผมลืมงงแล้ว
เก็บ เก็บเก็บเก่ง
มาแล้วลงมาแล้วเราก็ไปเก็บโหลดอย่างสบายใจ ผมไม่ร่วงซะก่อน
ตามไปครับ
มีรถว่ะ
นี่ก็คนอยู่ข้างบนเนี่ย
จะพีเอ็กข้างบนน่าจะพีเอ็กพี่
มีฮอมา
โอ้ติดติดติด
ร่วง
ลงแล้วลงแล้ว
โดนละโดนละ
เขาโดดชาร์จเราว่ะ
โดดไม่ถึง
โดดชาร์จเรา เรา
นี่
ปืนปืนระยะผมไม่มีแล้ว
เอ่อลูกซองลูกซองลูกซองระวัง
Airdrop has been delivered. Exploration.
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่
ล้มสอง
พี่อยู่ใต้เท้าพี่มอสอ่ะพี่มอสใต้เท้าพี่อ่ะ
ล้มสองล้มสองใต้เท้าอ่ะ
มอสใต้เท้าพี่อ่ะ
พี่แม็กหมดโอ้โหแม็กหมดดีนะ
ล้มไปล้มล้ม
แม็กหมดพอดีเลยโหเหลือจะเชื่อ
ใต้เท้าพี่เนี่ยชั้นล่างเลย
ตายแล้วพี่ก๊อฟยิงแล้ว
เอายิงเลยใช่ไหม
ยิงนะครับยิงแล้ว
โอเค อีกไหนอีก
นู่นนู่นคานก็แก๊กก็แก๊กอยู่นู่น
Exploration.
พอมา
เอามา
เต็มตี้นะ ไม่แล้วนะฮออ่ะ
เอ็กซ์
มันแหลกอะไรวะ
อืม
นี่ไง
หมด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 
หมดแล้วใช่ไหมสวยพี่
หมดแล้วหมดแล้ว โอ้โหเมื่อกี้กดมันมันแหลกอะไรไม่รู้มันไม่ขึ้น
ใช่เหมือนกันผมก็แหลก
จะเล็งก็แม่งกดกดเมาส์ค้าง
จังหวะมันจะแหลกนะเพราะว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับ skin แล้วล่ะขนาดไม่ได้ใส่ skin แดงก็แหลก เกี่ยว แต่ผมแค่ถนัดเฉยๆแดง
เมื่อกี้เขาระเบิดตรงไหนน่ะ โอ้ของทอง
อ๋อมาพี่
ตัวผมนี่พี่
อืม เจ็บ
ผม มีอะไรไหม ไม่มี
หมดเลยอ่ะยังใช่ไหมพี่
Exploration.
ไม่เอาของทอง
บนเลยเหรอ่ะอ๋อดีเลย มาล่างเลย
The safe zone is collapsing.
อืมคนนี่หว่า
มีฝั่งนู้นนู่นปลาฟัน
Exploration.
สามตัวสองตัว
โอ้โหตีเนี่ยเห็นละ ไม้ส่องอยู่ ก๊อฟตรงนี้พี่ก๊อฟ
อ้อมไปพี่
อยู่ในห้องน้ำพี่อยู่บ้าน
ปาเข้าไปเลยเออนั่นแหละพี่แรมแมว ออกมานี่แล้ว ล่วงล่วงหนึ่ง
อยู่ในห้องน้ำหนึ่ง อยู่ในห้องน้ำตัวหนึ่งนะ
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ใช่อยู่ในห้องน้ำในบ้านอ่ะ
เป็นไหนแล้ววะ
เอาไหนวะห้องน้ำ
นี่อยู่นี่
อ๋อเนี่ย
โอ้ตายตายตาย
พี่ ขี่ขี่รถผีมานี่ขี่รถผีมาละ อยู่หน้าผมตัวนึง
ไหนระวังชนด้วยระวังเขาระวังเขาชนด้วย
อยู่ไหนเออ
รถมาพี่ มีรถจอดมีรถจอด มีรถไปหาทางพี่ก๊อฟอ่ะพี่ก๊อฟ
ดีนะมันอยู่ขอบวงพอดีเลย
เอทีวีพี่ เอ ที วี
เอาบอทไปไหนแล้ว
Changing mag.
บอทจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
Airdrop.
บอทหรือคนนะเนี่ย เอ้าคนนี่หว่ามอส มันมึงดิเขาเขามีป้อมมาดิ
ยิงป้อมทิ้งก่อนดิ
ไม่กล้าเข้า เขา
Is coming.
ป้อมทิ้งไปเลย
แค่นี้ก็จบแล้วไหนยิงทิ้งเลยกลัวมัน
อยู่แถวๆนี้แหละ
เขาผมยิงแล้วนี่ นี่นี่บนเขา
Almost ready.
อ๋อบนเขาบนเขาหมี
เลยพี่ยัดเลย
Airdrop has been delivered.
ยัดเลย
โอ้ตรงนี้ฟองบูดด้วยนะผมบอกก่อน
อยู่บนลอยฟ้าตัวหนึ่งนะมายัดผมละผมบินลงมาละ
บนเขาตรงนี้บนเขาตรงนี้
ปลาปลา
สองตัวนะพี่
มาแล้วเท้า
บนเขาอะ
ตัวหนึ่งหมี
ในบ้าน
The safe zone is collapsed.
บนหินพี่ตีบนหิน ร้อยดาว
Exploration begin.
นี่เรา
Be careful. Poltergeist is active.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยอมมอบตัวซะดีๆ
ถอยขับมาผมถือล็อกฮออยู่
อยู่ไหนวะพี่มันหายตัวพี่
นี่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 
นี่อยู่หน้าพี่นี่
ดูตัวนึง
ติดต้นไม้
อยู่บนลอยฟ้าตัวหนึ่งนะพี่
ระวังนะ ที่โดนไปนัดหนึ่งแล้วไม่ติดต้นไม้เสียดาย
คนโยนระเบิดมาน่าอยู่แถวผม
น่าจะตัวลอยฟ้าแหละพี่
Exploration begin. Chip terminal is almost ready.
I am guarding this spot.
Closed.
อยู่บนหอคอย
Never mind. Enemy is near!
โดดลงมาแล้ว
The safe zone is collapsed.
เมื่อกี้ผมเห็นพี่เอ็กซ์อยู่ผมว่าจะไปจับหลังแกอยู่